นี่นะครับ อันนี้ Logo พวกนี้จะเป็น Logo ที่ทางตัวเกจนะครับเขาฝังไว้ในเครื่องให้นะครับ มีทั้งหมด 100 Logo เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Logo พื้นฐานทั่วไปจะเป็น Logo ของแบรนด์ของรถนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับ Logo ใหม่นะครับเป็นแบบของเราเองเลยนะครับ เราจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับตัวเกจนะครับเขาจะมีนะครับตัวพอร์ตนะครับตัว USB อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปต่อกับคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นใหม่จะเป็น Type C แล้วนะครับ แต่รุ่นแรกๆก็จะเป็นตัว Micro USB นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็จะเห็นพอร์ต USB ตรงนี้นะครับ ส่วนพอร์ตตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ใช้พอร์ตตรงนี้ในการเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับนี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้สาย USB นะครับนี่ด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Type C แบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น USB แบบนี้เพื่อเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ของท่านบางคนก็อาจจะเป็น Micro USB นะครับใช้ได้เหมือนกันนี่ครับเสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเสียบเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวเกจก็จะขึ้นหน้าจอมานะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วตัวหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นเป็น drive ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
คราวนี้หลังจากที่เราเสียบนะครับตัว Lufi Gauge นะครับ เราก็จะเห็นเป็นตัว โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนข้อมูลในตัวเกจนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก่อนที่เราจะทำการอะไรกับข้อมูลในตัวเกจนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำการ backup นะครับ ข้อมูลทั้งหมดไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ Copy นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้ในเครื่องเรานะครับ ก็คือ Copy มาไว้ก่อนนะครับนี่ครับก็ Copy นะครับมาไว้เครื่องเราก่อนนะครับ ก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมก็สร้างมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วางไว้เครื่องตัวเองก่อน หลังจากที่เราอัปเกรดพวก Logo หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วมีปัญหาเนี่ย เราสามารถใช้ไฟล์ข้อมูลตัวเดิมเนี่ยวางทับเข้าไปได้เลยนะครับตัวเกจก็จะทำงานเหมือนที่เราซื้อมาตอนแรกนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการ Copy ไว้ในเครื่องตัวเองก่อนนะครับ ไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากเราเสียบตัวเกจนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับ Copy นะครับ เก็บไว้แล้วนะครับ ก็ คราวนี้ก็เราก็สามารถที่จะดำเนินการข้อมูลภายใต้ตัวข้อมูลในเกจได้อย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะเสียหาย แล้วก็สามารถที่จะ backup นะครับ Copy ข้อมูลเดิมกลับมาได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับ แปลง Logo ให้ดูนะครับ ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรในการแปลงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดตัวโปรแกรมมานะครับ ให้ทำการนะครับ แตกไฟล์นะครับ ไว้ที่ หน้าจอก็ได้หรือตำแหน่งไหนก็ได้ที่ต้องการนะครับ ผมก็แตกไฟล์นะครับเป็น zip ไฟล์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แตกมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมก็ตัวนี้นะครับ ตัว Lufi Logo Convert นะครับจุด exe นะครับ เปิดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวโปรแกรมแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็ได้เตรียมนะครับ Logo นะครับ ที่ผมได้ อยากจะให้แปลงให้ดูนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับนี่นะครับโฟลเดอร์ Logo ตรงนี้นะครับ ผมได้เตรียมไว้นะครับ จะสามารถใช้เป็นรูปอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่ต้องการเลยนะครับนี่นะครับ ผมก็เตรียมรูปไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็โหลดมาจากเน็ตนะครับ รูปพวกนี้นะครับ จะใช้รูปรถตัวเองก็ได้นะครับ หรือจะหาจากเน็ตมาก็ได้นะครับ รูปนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแปลงพวกนี้ให้ดูนะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราต้องการแปลงเป็นรูปให้เป็นรูปเล็กๆนะครับ เพื่อที่ใช้กับตัว Lufi Logo ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวไฟล์ format ที่ใช้สำหรับตัว Lufi นะครับคราวนี้มาที่โปรแกรมนะครับโปรแกรมก็เป็นตัวนี้นะครับ ให้ทำการนะครับ browse ไฟล์ได้เลยนะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะแปลงนะครับ โลโก้ต้องการแปลงนะครับ อย่างเช่นผมต้องการแปลงเป็นรูปนี้นะครับ ตัว Raptor นะครับ นี่นะครับเป็นรูปนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับให้เราเลือกนะครับ ตัวชื่อไฟล์ที่เราต้องการนะครับ สามารถใช้ได้ถึง 100 โลโก้เลยนะครับนี่นะครับ ก็ผมเริ่มจากโลโก้ที่ 001 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ export ไปได้เลยนะครับ กด export ปุ๊บนะครับ ก็ ผมก็ export มาไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว lufi logo นะครับโฟลเดอร์นี้มันจะได้ชื่อเป็น 001 นะครับ .bmp นะครับ ก็เซฟไปเลยนะครับ นี่นะครับ convert file complete นะครับ ก็เราเดี๋ยวเรามากลับดูโฟลเดอร์ที่เรา export ไปนะครับ นี่นะครับก็จะมาแล้วนะครับ ตัว 001.bmp นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแปลงหลายๆไฟล์ไว้ก่อนนะครับ ก็สามารถ browse ไฟล์ได้เลยนะครับ นี่สมมติอันนี้เป็นโลโก้ทีมงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแปลงได้นะครับ ก็เมื่อกี้เราแปลงเป็น 001 แล้วนะครับ ผมไปเป็น 002 แล้วกันนะครับ นี่ export ไปเลยนะครับ ก็เซฟ อาจจะเป็นรูปแค่นี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ รูปนี้นะครับ ก็เป็น 003 ก็ได้นะครับ เรียงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อาจจะมีคันนี้นะครับ Fortuner นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น 004 ก็ตอนนี้ก็ได้มีทั้งหมด 4 โลโก้แล้วนะครับ รูปการ์ตูนก็ได้นะครับ เป็น 005 นะครับ นี่เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็นรูปใหม่เป็น 5 รูปตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการนะครับ Copy รูปทั้งหมดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Copy นะครับ ทำการ Copy มานะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะ Copy ไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ไปที่ตัว ไดร์ของตัวเกจได้เลยนะครับ เราเปิดไว้ตรงนี้นะครับ ตัวเกจจะขึ้นเป็นไดร์ใหม่นะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ อันนี้ผมขึ้นเป็นไดร์ E ตรงนี้นะครับ ขึ้นเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ชื่อว่าโลโก้ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์โลโก้ได้เลยนะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับไฟล์มากมายนะครับ ทั้งหมด 100 ไฟล์นะครับ แต่ตัวนี้ไฟล์เป็นไฟล์ของเกจเนี่ยเขาจะเป็นนามสกุล .dat .dat นะครับ แล้วก็ทำการวางไฟล์ที่เรา copy มาได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับมันจะมีไฟล์ 001.bmp เนี่ยมันขึ้นว่ามันมีไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถกด วางทับไปได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำการ export ไฟล์ชื่อ 001 ไปนะครับ มันก็เลยทับกันนะครับ ตอนนี้นะครับไฟล์ก็มาวางแล้วนะครับ นี่เลยนะครับแค่นี้เองนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ กดออกได้เลย แล้วก็ไปทดสอบเกจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เกจกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังที่เรา export แล้วก็ copy ไฟล์มาวางแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันมี Logo ที่เราเนี่ยใส่ไปเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็กดไปที่เมนูนะครับ เลือก Display Setup นะครับ
Item Setup นะครับ กดเลือกเลย นี่นะครับก็ เราก็ไฮไลท์มาที่ตัว Logo นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับไฮไลท์มานะครับ นี่แหละครับไฮไลท์แล้วก็เลื่อนเลยนะครับ ตอนนี้มันจะชื่อว่า 006.dat ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาที่ชื่อไฟล์ต้องการนี่นะครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องการแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ นี่มีหลายแบบเลยนะครับ สมมติรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นรูป Raptor นะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ Logo นี้ก็มีนะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้ เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ รูปตัวการ์ตูนก็มี หรือจะเป็นรูปรถเราก็ได้นะครับ ตามเราที่เราต้องการนะครับ เป็นรูปครอบครัวเราก็ได้นะฮะ ก็ได้หลากหลายแบบนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน Logo นะครับ ตามที่เราต้องการเป็น customize นะครับ นอกเหนือจากที่ ตัวเกจเขาฝังมาให้นะครับ ตัวเกจเขาจะฝังเป็น Logo ของยี่ห้อแบรนด์รถไว้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Logo แบรนด์รถนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Logo ใหม่ที่เราต้องการนะครับ จะเป็นรูปรถนะครับ เป็นรูป ทีมงานรูปอะไรก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน Logo นะครับ ของตัว Lufi Gate นะครับผม ก็ ตัวโปรแกรมในการแปลงเนี่ยผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ
ผมจะมาแชร์วิธีการนะครับ อัปเดตนะครับตัวไฟล์ USER PID นะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราเสียบนะครับตัวเกจเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับที่จากก่อนนั้นนะครับ ที่เราทำการนะครับ Copy นะครับ Logo มาวางนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับเราจะทำการ Copy นะครับไฟล์นะครับ USER PID ของรถแต่ละยี่ห้อแต่รุ่นมาวางนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ USER PID นะครับ เราก็จะเห็นนะครับของเดิมนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สมมุติถ้า เป็น Lufi รุ่นแรกๆเนี่ยอาจจะไม่มีเยอะเท่านี้นะครับ ก็สามารถนะครับไปโหลดนะครับมา copy มาวางไว้ที่ตัวโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการนะครับไปโหลดที่หน้าเว็บของ Lufi Gate ก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ lufigate.com นะครับ /download นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ ก็นะครับโดย default มันจะเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับนี่นะครับ ภาษาจีนบางทีเราอาจจะดูไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถแปลภาษาอังกฤษได้นะครับนี่นะครับ เมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ มันก็อยู่หน้านี้นะครับ ก็มาที่หน้า Download Center นะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ มุมนะครับ มุมขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Custom Data Resource นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไฟล์แรกนี่นะครับ เมื่อเราเข้าที่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ รายละเอียดนะครับของการอัปเดตนะครับเขาก็อธิบายไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้ จุดที่เราดาวน์โหลดเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเลื่อนมาเห็นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ Benz BM นะครับ Land Rover นะครับนี่เต็มเลยนะครับ ค่อนข้างมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาทำการอัปเดตที่เว็บนี้อีกทีหนึ่งนะครับ รายการลดเพิ่มเดี๋ยวเขาก็จะมาอัปเดตนะครับ ก็ให้นะครับบันทึกหน้านี้ไว้ก็ได้นะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะครับ โหลดตัวนะครับ user PID ของ Ford กันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ จะโหลดรุ่นอื่นก็สามารถคลิกโหลดได้เลยนะครับ เนี่ยครับผมก็มาโหลดของ Ford นะครับ ก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เซฟไปที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมเซฟไปที่เดสก์ท็อปนะครับ โอเคนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมโหลดอีกสักยี่ห้อแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็น BM ก็ได้นะครับ นี่ BM ตรงนี้นะครับ โหลด BM มานะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เซฟไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราได้โหลดนะครับ ไฟล์ เรียบของ Ford แล้วก็ BM เรียบร้อยนะครับ จะโหลดไฟล์เดียวก็ได้นะครับ โหลดของ Ford เดียวก็ได้ผมยกตัวอย่างเป็น 2 ไฟล์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟล์นะครับ เป็นตัวข้อมูลเดิมนะครับ ที่เราเสียบตัวเกจนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ เปิดไปที่นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ของ user PID นะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ของนะครับ ยี่ห้อรถมากมายในนี้ก็จะมี Ford ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะวางทับได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการนะครับ แตกไฟล์ก่อนนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว ไฟล์ .rar นะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่นะครับ แตกไฟล์นะครับ สมมติเราวาง2ไฟล์ ผมก็แตก2ไฟล์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราทำการแตกไฟล์ของ Ford กับ BM เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ เข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นเป็นคำว่า Ford อีกทีนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ Copy นะครับ ของตัวนี้มานะครับ ที่เราแตกไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ สามารถ Copy ได้นะครับ โอเคนะครับ Copy นะครับ แล้วก็มาวางที่นี่ได้เลยนะครับเราทำการเป็นการวางทับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วางทับของเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ Ford ก็จะถูกตัวใหม่ก็จะถูกมาวางทับแล้วนะครับ BM ก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกเมื่อสักครู่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ จะมี2อันนะครับ ก็ให้เรานะครับ Copy ตัวนี้มาเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการนะครับ Copy นะครับโฟลเดอร์ของ Ford แล้วก็ BM เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ทาง Lufi ได้อัปเกรดมานะครับ อย่างเช่นนะครับที่ Ford นะครับ ก็จะมีตัวไฟล์เกียร์นะครับ นี่นะครับตำแหน่งนะครับ ตัวเกียร์หนึ่งตรงนี้นะครับ ที่มีการอัปเกรดใหม่นะครับ เพื่อทำการ mapping ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลของเกียร์ P นะครับ เกียร์ R แล้วก็เกียร์ N นะครับ ก็จะเป็นตัวไฟล์เกียร์หนึ่งตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับข้อมูลของ PID นะครับ User PID นะครับ ของ รถแต่ละยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิด ใน User PID ของเราเนี่ยไม่มียี่ห้ออื่น แล้วก็สามารถที่จะไปโหลดจากเว็บของ Lufi ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการนะครับอัปเกรดข้อมูลนะครับ User PID ครับ เพียงแค่เราเอาตัวนะครับสาย USB นะครับเสียบกับตัวเกจแล้วก็ ใช้คอมพิวเตอร์ในการเสียบแล้วก็ไปโหลดนะครับใช้อินเทอร์เน็ตในการโหลดข้อมูลมานะครับ แล้วก็มาวางเอาข้อมูลมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์นะครับของ User PID ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ ผมก็ได้เคยนะครับ ได้ทำการอัปโหลดคลิปไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า User PID ต่างๆนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดข้อมูล User PID นะครับ